สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับมีรถมาแนะนำเสนอนะครับตัวนี้เป็นรถเก๋งนะครับตัวนี้เป็น HONDA CITY นะครับปี สองพันแปด เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับตัวรองท็อปนะครับเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะมาดูสภาพเลยนะครับผมนี่ สภาพสีสันสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น City เกียร์ออโต้นะครับ นี่สีสวยๆเลยนะครับสีตลาดด้วยนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้เป็นยางของมิชลินสี่เส้นเลยนะครับดอกลึกๆหนาๆเลยนะครับนี่ ดอกลึกๆหนาๆเลยนะครับตัวนี้ยางรู้สึกน่าจะปี ปีนี้ปีลึกหน่อยครับปีสิบ น่าจะเป็นปีสิบเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ดูข้างหลังนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับ นี่นะครับ สภาพยางอะไหล่นะครับ สวยๆเลยนะครับบรรทุกของได้สบายเลยนะครับผม นี่นะครับ มาดูสีรอบคันนะครับ ยางเหมือนกันเลยนะครับของมิชลินนะครับสี่เส้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูภายในนะครับ นี่นะครับภายในตัวนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่สวยๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับกระจกไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับให้ดูตะเข็บนะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม นี่นะครับ เบาะกำมะหยี่ยังสวยเลยนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้ ไมล์วิ่งมาแสนเก้านะครับ นี่นะครับ กุญแจรีโมทนะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่ดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องเลยเงียบๆเลยนะครับตัวนี้สตาร์ทเครื่องก็อยู่นะครับ มาดูตะเข็บได้เลยนะครับนี่นะครับรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ นี่ดูฝากระโปรงนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ นะครับรถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองอยู่ซอยวัดลาดประดุกนะครับ หรือติดต่อมาเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ตัวนี้นะครับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับต่อรองราคาได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอฝากกดติดตามนะครับในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับแล้วก็เฟซสุริยมันชัยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ